สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าหน้า แตกยับเลยนะครับ ที่เกาหลี เว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หมอลำสาวหน้าแตกยับ หลังใส่ชุดแบบนี้ที่เกาหลี FC ลั่น นางไม่รู้จริงๆเหรอ เห็นแล้วอายแทน ป๊าดพี่น้องแม่นหมอลำสาวใส่ชุดอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดนะครับทางเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ บอกว่าแต่งชุดเหมือน AV ญี่ปุ่นเลยนะครับ ซึ่งชุดที่ทางหมอลำสาวเพิ่นใส่เมื่อวานนะครับ พี่น้องก็เป็นชุดนะครับ สีขาวเซ็กซี่ของเพิ่นนั่นแหละครับ พี่น้องนะครับ เป็นกระโปรงเป็นเอวลอยนั่นแหละครับนะครับผม แต่ว่านะครับมี FC เขามาให้ข้อมูลนะครับ บอกว่าถ้าเป็นชุดนี้นะ ถ้าอยู่ที่เกาหลี ส่วนมากแล้วสิเป็นคนนะครับ หรือว่าผู้หญิงนะครับ ที่เฮ็ดงานอยู่ในอาบอบนวดนะครับ เขานิยมใส่กันนะครับ พี่น้อง เอาง่ายๆ ชุดที่หมอลำสาวใส่นะครับ เป็นชุดที่สาวๆนะครับ ร้านคาราโอเกะหรือว่าสาวๆนะครับ อาบอบนวดประมาณนะครับ เขานิยมใส่กันนะครับ พี่น้อง ประมาณนี้ เรียกได้ว่าหน้าแตกยับเลยนะครับ หลายๆคนนะครับบอกว่าถ้าใส่ชุดนี้นะครับไปย่างนะครับ มันบ่ได้ดูดีนะครับในสายตาคนอื่นเลยเด้ เพราะว่ามันเป็นชุดที่สาวอาบอบนวดนิยมใส่กันประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆผู้ใดอยู่เกาหลี หรือว่ามีข้อมูลนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้เด้อครับผมว่าวัฒนธรรมแต่ละประเทศมันก็บ่คือกันเนาะครับ อันนี้ผมก็สิอ่านคอมเมนต์ไปตามจริงนะครับ ตามที่ FC เพิ่นเข้ามาให้ข้อมูลนะครับ FC ท่านแรกนะครับ เพิ่นบอกว่า ไม่มีใครบอกนางเลยหรือ ว่าชุดที่นางใส่ คนทำงานอ่างอบนวดนะครับ ที่เกาหลีนิยมใส่กันนะครับ ท่านต่อมานะครับ FC ท่านนี้บอกว่า ถ้าอยู่ที่นี่ เขาคิดว่าเป็นสาวคาราโอเกะค่ะ บ้านเมืองเขาควรศึกษาหน่อยก่อนมา นี่มันฤดูอะไร แต่งตัวแบบตลก คนคงดูทั้งบ้านทั้งเมืองเลย คือตัวประหลาดคักนะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า เกาหลีเขาเรียกเด็กคอน ใส่แบบนั้น ไม่ได้ดูดีในสายตาบ้านเขานะจ๊ะนะครับ เด็กคอนนี่หมายถึงอีหยังนะครับ พี่น้อง ถ้าผู้ใดมีข้อมูลก็คอมเมนต์เข้ามานำเด้อครับผมนะครับ ท่านนี้บอกว่าถ้าอยู่เกาหลีเขาเอิ้นว่าเด็กคอนนะครับ คล้ายๆเด็กเอ็นหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับ FC นะครับ อีกสองท่านนะครับ FC ท่านนี้บอกว่า กะสิว่าเพิ่นคักเด้เนาะ บ่เบิ่งหนังหน้าเจ้าของแน่ <laughs> นะครับ แล้วก็ท่านสุดท้าย FC ท่านนี้เดือดคือกันพี่น้อง FC ท่านนี้บอกว่า อีแก่กะคืออีแก่ เป็นได้แค่อีแก่ค่ะ ตลกมาก นึกว่าไปตีเทนนิสนะครับ แนวใดของมันนะครับ ทรงผมคือตลกเหมือนใส่วิกนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ หมอลำสาวหน้าแตกยับเลยนะครับ แต่งตัวนะครับ ก็คือเป็นชุดสีขาวเซ็กซี่ แต่นะครับ FC บอกว่าชุดแบบนี้ส่วนมากแล้วสาวอ่างอบนวดนะครับ นิยมใส่กันที่เกาหลีนะครับ ซึ่งใส่ชุดนี้แล้วไม่ได้ดูดีในสายตาคนอื่นเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ